อ้าวยังไม่ทันได้เปิดคลิปอะไรเลย มาแล้วครับผม อะไรวะ มาแล้วครับสำหรับ Lucky Block Taco Tuesday น่ากินกันหรือเปล่าสำหรับLucky Block Taco Tuesday ที่อัปเดตเข้ามานั่นเองครับผม เป็นไงครับ ก็อีก3วันตู้นี้ก็จะออกแล้วนะครับผมเราค่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาแทนสลับตู้ย่อยนี้นั่นเองครับผม Taco Tuesday มาตี 4ครับผมแต่ว่าตอนนี้ตี 3:44นั่นเองฮะก็ถือว่ามาก่อนเวลานิดนึงสำหรับแซมมี่เนาะและนอกเหนือจากนั้นหวังว่าวันนี้เราจะได้เจอกับเจ้าสตรอเบอรี่ OG ช้างยักษ์นะครับผมไม่รู้ว่าได้เจอหรือเปล่าสำหรับสุธิชาในวันนี้นั่นเองฮะ ปั๊บ ระหว่างรออ้าวแซมมี่ให้คุณสองมาขอบคุณมากแซมมี่ขอบคุณมาก อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องฟิลไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิด เวลาแอดมินอบิวมาเมื่อไหร่แล้วก็เราจะได้แบบว่ากดฟิลทันทีนะครับเผื่อจะได้ <coughs> ตัวดีๆก็เป็นได้นะครับผมก่อนที่เครื่องจะออกขอเถอะเจ้าล้อ hotspot นะขอเธอวะ นี่จะเป็นตัวใหม่ที่ได้จากทาโก้ Lucky Block นะครับผมมี secret ตัวหนึ่งด้วยนะก็เป็น Brainrot God นั่นเองก็เดี๋ยวค่อยมารอดูกันว่าจะได้ในส่วนของ secret เจ้า hotspot นี้หรือเปล่านะครับผมจากตี 4แล้วเดี๋ยวเรามารอกันเลยฮะว่าเป็นยังไงสวัสดีทุกคนแซมมี่มาแล้วนะครับผม มาแซมมี่มาแล้ว Welcome to Taco Tuesday <laughs> ทุกคนสแปมว่าฉันตื่นแต่ฉันน่ะตื่นตั้งนานแล้วเว้ยโอเคครับแซมมี่ไม่ได้นอนนั่นเองฮะ <laughs> แซมมี่ไม่ได้นอนไปครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บตัวทาโก้ก่อนละกันเพราะว่าวันนี้ Taco Tuesday อาจจะได้ของอุ้ย โอ้ แจกง่ายจังแปลว่าของดีแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ2 อันเลยเหรอ2 อันเลยเหรอ โอ้โห จัดไป โอ้ยอย่าเพิ่งไฟดับอย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืด3 อันคนดู3 อันติดเลยว่ะเคลคลามาไปก่อนละกันนะก็เดี๋ยวเราทำการเปิดทีเดียวละกันนะอุ้ยเป็นเพชรด้วยดีครับผมฟอร์แฟดแซมมี่ไหนวะไม่เห็นมีเลยแซมมี่ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่มาใช่ไหมครับผมครับ เดี๋ยวเราเก็บรอละกันทางนั้นอะเก็บรอ โอ้มาแล้วครับผมสำหรับคูณ4ใครเจอสตรอเบอรี่หรือยังครับผมใครเจอสตรอเบอรี่ OG หรือยังผมยังไม่เจอเลยคนดูฮะถ้าเกิดแล้วเจ้าช้างมาแล้วก็นะครับผมคือ เราจะ rebirth แล้วก็รีอุ๊ยมาเป็น ตะเลตะล่าไม่เอาแล้วกันนะครับผมเราจะได้แบบว่าrebirth อะไรก็ได้นะเพราะว่า หนักกว่าคนดูหลังๆมามันใช้เงิน100 trillion มันเยอะมากนะครับผมนะใช่ไหมลองทายครับดูหน่อยซิว่าวันนี้ฉันกินทาโก้ไปเท่าไหร่โอ้ปัญญาอ่อนไม่ทายเลยหรอกเว้ยถ้าเกิดทายถูกแล้วก็ฉันจะ spawn ทาโก้ Lucky Block 3 อันครับแซมมี่ใช่ป่ะ3 อันใช่ไหมแซมมี่ <laughs> 5 อันโอ้โห ไม่ตายอดตายอยากมาจากไหนวะแซมมี่มีกี่ไป5 อัน ว้าว Lucky Block ใช่ไหม ขอบคุณครับอุ้ยกาแล็กซี่ด้วยว่ะโชคดีนะขอให้ได้เจ้าโนไมฮอตสปอตด้วยอ่ะจัดไปผมว่าจะได้นะผมไม่เคยดวงดีกับการเปิดไอ้ Lucky Block นี่เลยนะครับผมไม่แต่อันเดียวนะฮะคุณดู โอเคมาอีกแล้วครับผมโว้แจกเยอะนะเป็นเล่นไปอ่าฮะอ้ว อีกอันอีกแล้ว อุ้ยสองอันสองอัน โอเคอีกอันหนึ่งครับผมมาฮะโอ้โหแจกเยอะมากโอ้คูณ6ก็มาครับเจ๋งเลยคูณ6เหมือนไม่มีคูณอะคนดูเอาตรงๆนะครับเหมือนไม่มีคูณอะ เรียบร้อยยัดไปครับผมทีนี้ ยัดไปครับอย่านะอย่ามานงมาหนีบตอนนี้นะเจ้าปูคนกำลังขนเฮ้ตัวที่7นะครับผมนี่ เห็นไหมอยู่ว่าแหละแม่งกะจ้องจะหนีบเรา ไปครับ ไปครับผมแกะเฮียเอานี่ไปอะไรอะ ว้าว หรือมันจะให้กูใส่เพื่ออะไรที่จะเป็นกระเสกเองอะไรวะแซมมี่ โอ้โหกูใส่ตั้งนานแม่งกระเสกเอง เพื่อ เงาลาถึงเราจะวัดดวงแล้วเองฮะมาครับผมขออนุญาตวัดดวงขอเดิมพัน ว่าจะได้ โอ้โหอะไรวะแม่งสวยยันแบบ เซ็งว่ะ เซ็ง เยอะไปเยอะได้จอโง่มาแต่ก็มันก็จะออกแล้วครับผมคนดูฮะใช่ไหมมันก็จะออกแล้วโอ้แสงแบบนี้อย่าบอกนะว่า ฮ่าฮ่าแจกเยอะนะอันนี้เป็นโกครับผม แจกเยอะมาก โอ้ตาลาเล่ตาลาล่าเวอร์ชันล่องหนครับผมใช่เหรอวะพอเป็นโกน่ากินมากเหมือนใส่ชีสเลยครับผมคนดู <laughs> เหมือนใส่ชีสเลยครับผมน่ากินมาก อ๋อมาเตโยครับผมขี้เกียจเอาแล้วว่ะมาเตโยอุ๊ยกาแล็กซี่ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ขี้เกียจทั้งทำแล้วนะคุณดูฮะเราต้องเก็บแบบว่าฐานของเราไว้เอาของอื่นด้วยนะครับผมนะ เอา secret เก้าอี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ไม่ได้มานานมากนะคนดูเก้าอี้นะไม่ได้เห็นนานมากนะครับผม ฉันหวังว่า เจ้าราคาเค combination จะอยู่ในการ crafting นะเหมือนเขาว่าเหมือนเซวิจะ spoil ว่า ไอ รอบหน้าที่มาแทนไอ Fuel Machine เนี่ยครับผมจะเป็นระบบ craft นั่นเองฮะก็ดีนะครับผมถ้าเกิดเป็น fuel เนี่ยมันสุ่มไงครับผมถ้าเกิดระบบ craft แล้วก็โอกาสได้มันก็จะสูงกว่าหรือเปล่าจริงไหมครับผมใช่ไหมย่อยอย่าบอกตามตรงไม่อย่างเกลือครับผมถ้าเกิดเป็นสุ่มเป็น craft แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะแบบออกบอกเป็น drop rate บอกเป็นแบบเป็นตัวเลยเนาะก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าอย่างนั้นก็น่าสนใจครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าในส่วนของระบบ crafting เนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนนะครับผม แปลว่าเสาร์หน้ามันแน่นอนครับผมใช่ไหมถ้าเดี๋ยววันเสาร์นะไม่รู้ว่าเสาร์หรือว่าวันศุกร์นะครับผมอันนี้ต้องรอว่ะ โอ้มาอีกแล้วอ๋อ Lucky Block แอดมินโอเคก็ได้อยู่นะครับผม Lucky Block แอดมิน ถ้าเกิดผมยืนเฉยๆก็ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่า2รหัสครับคนดูกำลังเอา2รหัสนะฮะอุ้ยติดทาโก้ด้วยอันนี้ ฮ่าฮ่า อาจมีโอกาสได้ secret นะครับผมรอครับมีอีกไหมตีหน่อยไหมตุ้งหน่อยไหมตุ้งหน่อยไหม ทีอย่างนี้ไม่ตุ้งทีกูเดินแล้วมันทุตุ้งใส่ให้ตายเถอะ แต่ถ้าเซบี้ดูครับผมเอา secret เพิ่มหา secret เพิ่ม โอ้โหถ่าทับรอบนี้โคตรเกลือ โอ้โหพี่เตเบหลอดกัด ไอ้บ้าเอ้ยเกลือมากเกลือมากฐาน และนี่คือโต๊ะทำงานที่แซมมี่เอ็มบิวอยู่นะฮะก็มีทาโก้5อันพอดีเลยว่ะมีอันพอดีเหมือนที่ แซมมี่บอกเมื่อกี้เลยนะครับผมโอเค Lucky Block ทาโก้มีน้องๆคนไหนยังไม่นอนบ้างครับผมนี่มันตี 4ตี 5นี่จะตี 4ตี 5นะครับผมก็ มันดึกไปสำหรับคนไทยเนาะสำหรับอีเวนต์นี้นั่นเองฮะนะมาตี 4กว่าจบก็ตี 5นะครับผมกว่าผมจะตัดคลิปเสร็จก็6 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับนานมากๆหวังว่าพวกนายจะ enjoy กับ Taco Tuesday นะโอ้จะไปแล้วเหรอแซมมี่จะไปไม่ลาเลยละก็โอ้ rainbow มาวะ rainbow เยอะมาก โอ้โห เขาว่ามันจะมี rebirth 15ยังจะมาอีกเหรอบางทีนะสำหรับอัปเดตหน้านั่นเองก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเองครับผมถ้าเกิดมาแล้วก็โอ้โหทำไม่ทันแล้วว่าคนดู rebirth มิ่งมันใช้เงินเยอะเกินนะฮะคนดูต้องหาตัวทำเงินที่ดีกว่านี้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม โอ้จะ spawn ลาวาก้าสินะจัดไป อย่างน้อยก็ secret วันนี้ก็2ตัวไม่มีริงตัวหนึ่งแล้วก็ลาวาก้าตัวหนึ่งนะครับผมมาแล้วฮะอู้ลาวาก้าเวอร์ชัน rainbow ด้วยโอ้โหโคตรเจ๋ง3 ล้านอะ3 ล้านอะแต่ปลาฉลามไม่กัดเลย โอเคครับบราซิลไม่เข้าเลยโอ้โห เอาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ว้าเอาวะ สายลุกว่ะ rainbow ว่ะ
La vacca Saturno.
ปั๊บ โอ้โหแซมมี่มาแล้วเว้ย อึบขอคูณครับแซมมี่ครับ อยากได้คูณครับคูณหมดแล้วครับแซมมี่ แซมมี่ขอคูณ4ขอคูณ4หรือคูณ6ก็ได้ว้ยพูดปุ๊บมาปั๊บขอบคุณมากแซมมี่เอาว่ะน่ารักจริงเชียวเอาล่ะไปครับ Lucky Block ทาโก้ครับ อึบโอ้ทาโก้เข้าท้ายจัดไปโอเคครับผมแซมมี่ แซมมี่แต่เราไม่น่าจะย่อยนะครับผมตอนนี้เราไม่มีพอแล้วครับผมวันนี้ เราไม่ได้เก็บตัวทาโก้ไว้เลยนะฮะคนดู ง่าวสรุปเลยวันนี้คือไม่ต้องเก็บหรอกครับผมคนดูฮะแซมมี่ก็เสกเองหมดจัดมา โอ้โหไม่มี secret เลยเหรอวะมีโอกาสได้ secret 1 ใน 5,000 คนเลยเหรอวะเอาไปคูณ2ก่อนฉันจะไปโอ้แซมมี่ให้คูณ2มาครับผมเท่าไหร่วะโอ้โห20 นาทียาวๆครับฉันหมายถึงคูณ4นะอ๋อโอเคเมื่อกี้เขาพูดผิดว่าคูณ2นะครับผมเก เดี๋ยวเด็กด่าเนาะบอกคูณ2เด็กไม่ชอบคูณ2ไม่ใช่คูณ2รู้แล้วแซมมี่โอ้ยมันก็ดูว่า craft machine จริงด้วยเขาว่าเขาไปทำ craft machine ก่อนนะได้เลยแซมมี่หวังว่าจะไม่เกลือนะสำหรับ craft machine ในรอบหน้า แล้วก็เจอกันวันเสาร์อ่ะเวลาไทยก็ตี 2ของวันอาทิตย์ถูกไหมครับผมอ่ะประมาณนั้นไม่อัปเดตวันศุกร์แล้วเหรอวะอัปเดตวันเสาร์แทนแล้วนะครับผมให้ตายเถอะเงาลาตอนนี้ก็ถึงเวลาในการ เปิด Lucky Block แล้วที่เราทำการเก็บรวบรวมมาเมื่อกี้นะฮะคนเดียวในเซิร์ฟวีได้ประมาณราวๆ10กว่าอัน10อันนะครับผม10อันใช่ไหม เรามาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนั่นเองครับผมโอเคถือว่าเยอะนะถือว่าเจ๋งเยอะนะครับผมเริ่มต้นที่แอดมินก่อนแล้วกันนะแอดมินเปิดมาปุ๊บ ฮ่าฮ่า นกครับผมนกกาก ต่อครับผมข้างบนฮะไปครับ เดี๋ยวตัวผมจะไม่ย่อยนะผมจะเก็บไว้ทำอัปเดตหน้านะครับผมนะเก็บไว้ทำอัปเดต ค้าแม่ชีรอบหน้านะอยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวขอรวมตัวเยอะๆก่อนแล้วกันนะ โอเค อันนี้ ขายเลยครับขายเลยครับผม ขายเลยครับเปิดบันแรกมาปุ๊บได้อะไรวะอุ้ย เกือบได้ secret ครับผมจะได้เป็นหมามาครับเป็นตัวที่อยู่ในนี้เองฮะเขาดูก็3ตัวไหมน่าจะ3ตัวนะครับผมปั๊บเดี๋ยวเราหวังว่าวันนี้จะได้ Brainrot God ทั้งหมดก็ไม่เกลือนะคนดูเพราะว่ามันเป็นกล่อง Brainrot God หมดเลยเนาะอย่างน้อยมันก็ไม่มี mythic อยู่ข้างในนะครับผมคิดว่านะ ฮึบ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  เกือบต่อครับผมมา ฮึบยังไงรอบนี้ โอ้ เป็นทอปปี้ทาโก้เวอร์ชัน3อันนั่นเองฮะโอเค 1.1 ล้านเลยนะครับผมติดแมงมุมต่อมาครับผมอันนี้มาดูกันต่อเลยฮะอึ๊บยังไง โอเคแล้วเราที่เราได้แล้วก็คือ อุ้ยน้องแมวน้องแมวขี่ทาโก้โอ้แปลว่า Brainrot God เราได้ครบแล้วนะครับผมไปครับเปิดต่อครับได้อะไรครับ ได้แมวครับโอเคอันนี้เป็น diamond นะครับผมไปครับเปิดต่อ diamond ได้อะไร diamond ที่เราได้นั้นก็เป็นน้องแมวเหมือนเดิมครับและต่อมาครับ ฮึบ ได้อะไรครับรอบนี้ เอาว่ะ โอเคครับหมาครับ ไม่มี secret เลยครับผมไม่มีเจ้ารอครับปอดเลยครับ มาอันนี้ จะได้หลายมู่ได้หรือไม่ แมวมา3ตัวลวดว่ะแมวมา3ตัวครับ ข้างบนครับผมอีก2อันฮะสุดท้ายเป็นกาแล็กซี่ด้วยหวังว่าจะได้ตัวดีนะ secret บวกกาแล็กซี่คือโหดมากนะครับผมแล้วก็อย่างนึงคือมีทาโก้ด้วยบอกเลยว่าคูณเงินเยอะแน่นอนโอเคครับและแมวครับสุดท้ายครับ มา เรียบร้อยครับนาฬิกาปลุกแล้วครับผมโอเคมันจะ6 โมงเช้าแล้วครับคุณดูก็เดี๋ยวไปนอนละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเอาเป็นว่าใครมีทาโก้ก็มาขายได้นะครับผมก็ดูฮะจะกัดจะเปิดทั้งบ้านนะ Brainrot God เราได้ครบเลยขาดแค่ตัวเดียวก็คือ secret นะก็ไม่มาครับดูดิก็ดู35 ล้านน่ะขนาดติดแค่กาแล็กซี่นะครับผม นะ ง่วงแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย